หรือเปล่านะ ก็ทำการกดคลิกไปตรงนี้เห็นไหม เงินของเราเพิ่มเรียบร้อยไม่ต้องเสียสักบาททุกคน โอ้โห ก่อนที่เราจะไปชมคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมของ True Money Wallet ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มเงินตั้งแต่ ศูนย์ บาทจนถึง ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า นี้นะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะ คลิปนี้ก็จะมาเติม Robux ให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ เป็นกิจกรรมของ True Money Wallet อีกแล้วนะสำหรับ iOS เท่านั้นทุกคนย้ำเป็นของ iOS เท่านั้น แล้วก็คืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกคนก็คือถ้าเพื่อนๆทำการเติม เท่าไหร่ดี เดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะทุกคนมาดูมาดู เอาเป็นตัวไหนดีอ่ะตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการเติม ศูนย์จุดเก้าเก้า สตางค์นะทุกไม่ใช่สตางค์นี่ ยู เอส ดอลลาร์นะทุกคนประมาณนี้นะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สามสิบสี่ บาท สามสิบห้า บาทนี่แหละนะประมาณนี้เพื่อนๆจะได้เงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ทำการเติมฟรีนั่นเองนะทุกคนแต่ถ้าใครนะทุกคนย้ำนะทุกคนทำการเติม สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะทุกคนตัวนี้จะได้รับเงินคืนสูงสุดแค่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะทุกคนก็คือหักลบออกไปเลย หนึ่งร้อย บาท เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนแค่ หนึ่งร้อย บาทนะแต่ถ้าเพื่อนๆจะทำการเติมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะเพื่อนๆจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเติมนะครับก็สามารถทำการรับได้นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้จะมาทำการเติม แปดสิบ Robux นะทุกคนซึ่งคลิปนี้จะมาทำการเติมฟรีๆไม่ใช่
คำเตือนก่อนที่เราจะไปเติมเกมเพื่อนๆต้องโอนเงินออกจากบัญชีให้หมดก่อนนะครับเพื่อป้องกันเกิดข้อผิดพลาดเพื่อนๆจะไม่เสียเงินทิ้งเฉยๆนะครับเพื่อป้องกันการ
โค้ดส่วนลดอะไรนะก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการเติมนะตัวนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันซึ่งเป็นลิงก์นะทุกคนที่
เกิดข้อผิดพลาดสำหรับการเติมคลิปนี้นะเพื่อนๆก็
เป็นการรับโค้ดส่วนลดถ้าเพื่อนไม่ทำการกดลิงก์นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้โค้ดส่วนลดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องโอนเงินออกก่อนถึงจะสามารถเติมได้นะ
นี้ได้นะมาดูกันนะทุกคนว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆทำการโอนเงินออกจาก True Money Wallet ออกก่อนนะเพื่อเกิดข้อผิดพลาดนะครับเพื่อนๆจะไม่เสียตังค์ฟรีๆนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยหลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามาเรียบร้อยนะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้แหละนะทุกคนตัวนี้เพื่อนๆต้องทำการรับสิทธิ์หรือทำการกดคลิกใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อป้อนรหัสของผมก่อนนะครับตัวนี้สำหรับใครที่อยากป้อนนะครับตัวนี้จะเป็น R Y C B F นะทุกคนถ้าเพื่อนไม่ป้อนนะครับนี่จะขึ้นแบบนี้นะทุกคนไม่สามารถรับสิทธิ์ได้นะทุกคนถ้าเพื่อนรับสิทธิ์ได้ก็คือสามารถเติมเกมได้ฟรีๆเลยนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกรอกรหัสกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคลิกใต้ล่างคลิปนะสำหรับใครที่เจอแบบนี้ให้เพื่อนทำการคลิกใต้ล่างคลิปได้เลย หลังจากที่เพื่อนรับสิทธิ์เรียบร้อยนะฮะทุกคนทำการกดคลิกรับตรงนี้นะนี่เป็นอันว่ารับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็กดคลิกตรงนี้นะครับถ้าเขียนบอกว่ารับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมเขียนบอกว่ารับสิทธิ์แล้วตัวนี้สามารถทำการเติมเกมได้นะก่อนอื่นนะครับสังเกตด้านล่างนะครับจะมีคำว่าเชื่อมต่อ กับ App Store นะครับสำหรับใครที่ใช้ Android นะจะไม่สามารถใช้ได้นะครับใช้ได้แค่ iOS เท่านั้นนะครับหรือถ้าใครอยากใช้นะครับเพื่อนๆต้องหามือถือที่เป็นของ iOS เท่านั้นถึงจะสามารถทำการเติมได้นั่นเองนะทุกคนกิจกรรมก็จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้านี้ใกล้จะหมดแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่เติมก็รีบเติมด่วนนะมาดูกันนะครับก่อนอื่นให้เพื่อนทำการกดคลิกเชื่อมต่อกันก่อนนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกเชื่อมต่อทันทีนะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้จะอยู่ในหมวดเชื่อมต่อกับ App Store นะครับเพื่อนๆต้องทำการคัดลอกอีเมลเบอร์มือถือเพื่อนๆทั้งสามตัวนะทุกคนทั้งอีเมลทั้งมือถือนั่นแหละนะทุกคนก็ให้เพื่อนๆทำการคัดลอกอีเมลกันก่อนนะครับหน้านี้สำคัญมากๆเลยต้องใส่ให้ตรงนะถ้าเพื่อนใส่ไม่ตรงไม่สามารถทำการรับได้นั่นเองนะทุกคนก่อนอื่นให้เพื่อนทำการกดคลิกเชื่อมต่อ App Store กดคลิกไปได้เลยนะก็จะเด้งเข้าสู่ App Store ของ iOS นะครับผมลืมบอกไปกิจกรรมนี้จะหมดวันที่ สามสิบเอ็ดธันวานี้นะสำหรับใครที่ยังไม่รีบทำรีบทำด่วนเลยนะไปดูกันนะทุกคนจะเจอหน้าตาแบบไหนกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการสแกนใบหน้าก่อนละกันนะเจอแบบนี้นะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนเลือกเป็น True Money Wallet นะครับกดคลิกตรงนี้นะหลังจากนั้นทำการป้อนอีเมลเบอร์มือถือของเพื่อนๆเข้าไปนะทุกคนตัวที่ผมให้เพื่อนๆทำการคัดลอกไปนั่นแหละนะทุกคนก็ทำการกดป้อนเข้าไปได้เลยนะทุกคนมาดูกันว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าหลังจากนั้นนะครับที่เพื่อนๆใส่เรียบร้อยก็ทำการกดเสร็จสิ้นนะทุกคนกดเสร็จสิ้นนะครับรอ เอส เอ็ม เอส นะทุกคนรอ เอส เอ็ม เอส หรือ โอ ที พี นั่นเองนะก็ให้เพื่อนๆทำการใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคน นี่ก็ทำการกดเสร็จสิ้นนะครับตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะ หลังจากที่เราทำการใส่เรียบร้อยนะทุกคนเพื่อนๆก็ ใส่ให้ครบนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการกดคลิกตรวจสอบรอ โอ ที พี หลังจากนั้นก็จะเสร็จสิ้นเหมือนผมนะเช็คข้อมูลให้ถูกต้องนะโอนเงินออกจากบัญชีให้หมดก่อนนะทุกคนถึงจะสามารถทำได้เพื่อป้องกันเกิดข้อผิดพลาดเพื่อนๆอาจจะไม่เสียเงินฟรีนะโอเคหลังจากนั้นก็ทำการกดเข้าไปที่ เกม Roblox กันได้เลยนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับก็เพื่อนๆทำการกดคลิกเข้าไปในการเติม Robux ได้เลยตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยหกสิบ Robux นะ แล้วก็การเติมเหรียญนะครับ ผมจะทำการเติมเหรียญอยู่ที่ แปดสิบ เหรียญจะใช้เงินอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์ แต่ผมจะใช้โค้ดนั่นเองนะทุกคนก็จะไม่เสียเงินสักบาทนะ ก็ทำการกดคลิกที่ แปดสิบ นะทุกคนนี่กดคลิกที่ แปดสิบ ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะ ก็รอนะว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ สามารถซื้อได้หรือเปล่านะ ก็ทำการกดคลิกซื้อนะ นี่กดคลิกซื้อนะ เดี๋ยวเราทำการกดยืนยันก่อนนะ โอเค มาลุ้นกันว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะทุกคน มาลุ้น โอเคนะ ตอนนี้ผมได้ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะ เดี๋ยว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 ผมเปิดให้เพื่อนดูนะ นี่ทุกคนได้รับ สามสิบห้า บาทจากแคมเปญนะทุกคน ตรงนี้นะทุกคนจากที่ผมทำการชำระเงินนะทุกคนนี่ตัวแรกนะทุกคนตัวด้านล่างสุดนะครับ ที่ผมชำระเงินไปเฮ้ยหายไปแล้วอ่ะทุกคนหายไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะ จากที่ผมนะทุกคนได้ทำการเติมไปนะทุกคนสังเกตนะครับ ผมได้ทำการเติมของ Apple นะทุกคน Apple ก็คือ Play Store นั่นแหละของ App Store นะทำการเติมไป สามสิบห้า บาทนะทุกคนโดนหักเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เงินเพิ่มมานะทุกคนสังเกตเวลาเท่ากันเลยนะทุกคน สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เงินเข้าช่วงเวลาเดียวกันก็คือได้รับเงินคืนเติมฟรีนั่นแหละนะทุกคนประมาณนี้ละกันเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามคลิปของผมดูได้นะทุกคนเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอน รับได้หนึ่งครั้งนะทุกคนกิจกรรมนี้ จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมสำหรับใครที่ยังไม่ทำรีบทำด่วนได้ทุกคนสำหรับใครที่ อืมอะไรดีอะทุกคนทำไม่ได้แล้วกันอ่ะทำไม่ได้แล้วกันทักมาในเพจของ Moto FOGAS ได้นะทุกคนถ้าผมรู้จะพยายามตอบเพื่อนๆและกันอย่าลืมคลิกใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อจะปลดล็อกรหัสนะทุกคนเพื่อจะทำการเติมพวกเกม Free Fire เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะแล้วก็ อาร์ โอ วี ก็สามารถทำการเติมได้ Roblox ก็สามารถเติมได้เช่นกันเหมือนตัวตัวที่ผมทำคลิปให้เพื่อนดูนะก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปดูใน Robux นะทุกคนหรือ Roblox นั่นเองนะว่าจะสามารถรับได้หรือเปล่านะว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะก็ทำการกดคลิกไปตรงนี้เห็นไหมเงินของเราเพิ่มเรียบร้อยไม่ต้องเสียสักบาททุกคนโอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้นะเพิ่มมาง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่อยากทำตามคลิปของผมนะทุกคนก็ลองทำได้กิจกรรมนี้จะสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมถ้าใครได้เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยถ้าใครไม่ได้ทักมาในเพจก็ได้นะทุกคน ถ้าผมสามารถ ช่วยเพื่อนๆได้จะพยายามช่วยและกันนะทำได้เฉพาะ Android ไม่ใช่ Android ดิ iOS เท่านั้นนะก็ขออภัยด้วยกับ ข้อผิดพลาดนะทุกคนพูดผิดๆถูกๆต้องขออภัยด้วยและกันนะโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะทุกคนหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ